เอาวันนี้กางเผื้อตีเทียนเนาะพ่อเสื้อเสิผ่านคุณพ่อไปเท่าระดาพีกูมีญาเนาะขึ้นมปกายการการเนี่ยเนาะอบต่อไปรอบต่อมาเนาะเาก็เสิญก็เิยูเจอะไรกันมาเนาะสาดจ้อเปลี่ยนขอโม่นะครับถึงแ้ร ไม่ดอกไม่ดอกเราเราเราเป็นแต่ไม่เป็นแบบเ่าเมาเด่นระบบเป็นเราลังเก้งระบเป็นเราเห็นอยู่บนเงือก

bày đi hổm sao mình đi, bày coi, thay nước này, thằng này, ่าต้มไกลเมันโบเรา้ซ๊วเราบุกินเราจะกินหมอน้อยเราพาเราหมอน้อยุไม่เาเขาหมดอรเอะมากเลว่ะบ่วนคขึ่นโอ้นี่ปงปาเนี่ยาบ่เขางบ้านเพื่อนเเขาคั้นใส่น้ำกันเลยเออไรกินเลยละบุทยเห็นน้ำมันอยาก คนนั้นทำท่านนั่นแน่ทานนี้แน่ห่ยังเงี้ยไม่ออนี่นะเงี้ยไม่แล้วน้อยเอ้ยไม่ปทานนั่นแน่ทางนี้แน่เฮ้ยแม่บ้ากล้วยไปเมื่อเท่าเนี้ขวบไปได้เออเอาไปถากก็ดาวะ อันนั้นขาเบียเรี่กไปนำเป็นขาเบี้ยโอ้เลียเมเยากเทียวอ่ะมาเทียวสิบเอ็ดโมงเนาะมึงไปเนาะเป็นฟอรไมเปนรอไปรอบจริงมั้ยเกิดอร้เอาเรือก่อนนะนีนี่ nó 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 nó

เมดแล้วแต่มาเงินไม่อีกอยากไปเบ้าด้วยกินแล้วกูด่าอยู่บ้านนี่แหละเอาในบ้านนี่มาซาเถอะเออนอกบ้านี้ ตรงนั้านี่เป็นเราสลวน่น้อนและสาสเี่ยเก่าประด้บางคนเข้มาเาอะเงาเอาก็ื้อ่านายันออม่ได้มาสะวกเปลี่ยนกลายหนอ้ยอมเอกเดี่ยวนบางคนเสอาาอยู่วันนี้ 娘不是娘个。 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không trên tàu này Điều ban của móc nó mày mai không nằm đi đơ ô nè อันน oui. oh, ี pues uh, uh, so ้เงนเพื uh, ่อนะม่ลด้เพอน่โอ้มีอเพื่นตี้เอยนาอละเาม่นเจ้าเอาสบายดีอนังโบยังโบไปบอกรำวงนะโบบังเอ็ดบังล้านอุ่นเหอเนี่ยอันอันอันนี้เป็นลูนไ พี่ดาวเคานี้เนผู uh ้น uh er uh ี uh ้โองเด่นองเดินมาเนาะรูกหนักหมอ่างน้กินหน่มสายช่องบังนะน่ากินไรอันใดผู้เดียวนี่วะอันนี้ไม่เท่าคนี้เนตถ้าคนมาทำงานเนาะเห็ดเอาอะ คนอยู่บ้านยังอนยุวันยางนันเราเรามาดีเดือนแล้วคนไปเดือนเป็นะคะ่นอกงานไปหน้ารูปเรียบแบบเป็นเฮดแอนอันครบอันนี้ก็งามนี่โคบค้าตังค็ด็กเคุยแต่ยัดลืมแล้วก็เงินเจ้น่าอืมแเฮ้ยหมาเนาะเนาะเต้เต้เตแต่งานยังคนหู้หมาคือมาเธอหนึ่งเจียงนะเออแม่หละ นี่มันเมียพนักงานเกา่าเนาะเผ็ดเวียก็สร้างนำกันนี่เดี๋ยวนี้พิ่นพักผ่อนแล้วได้เผ็นขาเวียกบ่ได้มาน่ะเอาก็ะเทียมน้ำแก่นของแม่บุได้มาขาเวียกมีคนมาห้าเลยให้ลูกสายมาส่ง